แกน้องโม วันบางนี
ครับสวัสดีครับสวัสดีครั้บ
ก็ทำมามาดาก่อนเจ้า บู ពីដើមដើមមកប៊ូកូនប៊ូចៅ មានតែចំពី ពីដើមប៊ូកូនจะบูเจ้า เนื้อแม่ เอาก็เมียนแต่ ว่าจำหมอเปีย ก็ไว้เต้าจ้าไอ้แต่ก่อนมันบูนี่ ลาก็น่าจะเปียจะวะ ไม่เอายามสู้ ก่อนประแม่บูงา ว่าก่อนนายจำเปีย จะนา
สวัสดีครับผม สวัสดีทักทายไปทางช่อง YouTube บองดำอินดี้แล้วก็แฟนเพจ Facebook บองดำอินดี้ทุกคนทุกท่านนะครับผมจุงกะมาดาวติดให้บัตร สมสำเรียบสู้แม่เอาบางปูนไข่เขมรกัมพูเชียสบายดีพี่น้องทางสปปลาวน้ำเด้อครับผมมา วันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งวันนะได้ผ่านมาเจอเครื่องเสียงของอาจารย์เขานะเป็นงานบวชบ้านระไซตำบลอะไรอาจารย์
ตำบลเฉนียงครับ
เฉนียงเนาะ
ครับ
อ่ะอาจารย์สวัสดีครับทักทายครับผมครับชื่อทีมงานอะไรครับอาจารย์
สวัสดีครับ อ๋อ ต้นซาวครับ
ต้นซาวอยู่บ้าน
ครับ บ้านรัสไซเนี่ย
บ้านระไซเลยเนาะอาจารย์เนาะ
ครับ
อ่ะวันนี้เป็นงานบวชเนาะอาจารย์เนาะ
ครับ
อ่าพ่อนาคเขาไปโกนโกนผมบอก
คนผมอีกทางหนึ่งครับพี่น้องกัน
อ๋อไปไปไปที่ที่เดียวกัน
ครับผม
อ๋ออันนี้อาจารย์ลงอีกบ้านอีกงานหนึ่งเนาะ
ครับ
อ่ะ
งานงานเดียวกันในงานด้วยกันแต่ไปไปกวนผมด้วยกัน
อ๋อครับผมอ่ะ
ครับทางนู้นก็อีกงานหนึ่ง
อ่ะโอเคครับผมนะ
ครับผม
มามาชมระบบเสียงของอาจารย์ดีกว่าครับผม อ่ามีอะไรบ้างครับอาจารย์ อ่ะที่อาจารย์ใช้เลยข้างบนครับ power
power ก็จะเป็นเทคโน แอล ดี สิบ
โอ้ตัวนี้ผมเพิ่งเคยเห็นนะครับอาจารย์
อ๋อ
อาจารย์ของเทคโน แอลดี
ครับ
สิบ
ครับ
อ่าเป็นแบรนด์มาจากไหนครับอาจารย์ตัวนี้
เป็นของจีนครับตัวนี้
โอ้ไม่คุ้นตาเลยนะอาจารย์เอาผมพูดตรงๆผมไม่คุ้นตา
น่าน่าจะของจีนผมสั่งให้ทีมงานเขาสั่งให้
อ๋อ
ครับ แต่เสียงกลางกับแหลมเนี่ยชัดมากเลยครับเบสด้วย
อ๋ออาจารย์ใช้อาจารย์อาจารย์ใช้เสียงกลางกับแหลมใช่ไหม
ครับ
ตัวไหนอ๋ออาจารย์เล่นสามทางบ่
ครับสามทาง
สามทางอ่ะตัวไหนครับขับแหลมครับ
แหลมตัวบนครับ
ตัวบนเนาะ
ครับ
แล้วก็ตัวนี้ขับกลาง
ครับ
ครับผมอ่ะไมค์ไมค์ก็เป็นไมค์ชัวยี่สิบสี่ ดี
ครับ
อ่ะ ดิดับเบิลแรกเป็นของ ดี บี เอ็กซ์
ครับสองหกศูนย์
สองหกศูนย์เนาะอาจารย์อ่ะ
ครับ
mix
ตัวนี้ก็เป็น เอ็ก เอ สิบแปด
สิบแปดเนาะ
ครับ
ครับผม
บาร์เรนเจอร์
ครับผมอ่ะมานี่ทีเด็ดตัวแท่นใหญ่ตัวนี้ขับเบสใช่ไหมอาจารย์
ครับผม
จี เอช เอ เจ็ดพัน ครับโฮนิก อ่าผมคุ้นๆกับแถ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 บนี้เขารู้สึกว่าจะใช้เยอะ อาจารย์โดนใจอะไรของมันครับตัวนี้
อ๋ออันนี้ของหนังนิวนิกให้มาลองดูครับ
อ๋อ
ครับ
ว่าแล้ว
<laughs>
อันนี้ของของนิวอเนก
ครับ
ให้เอามาลองก่อน
ครับ
ถ้าถูกใจก็ค่อยไปหาซื้อ
ครับ
อ่ะแล้วปกติอาจารย์ใช้ตัวไหนขับเบสครับอาจารย์
เอ่อใช้ไอ F เอฟ พี Pro Eurotech เอฟ พี หมื่นสี่ครับ
อ๋อ
ครับ
F เอฟ พี หมื่นสี่ของ Pro Eurotech เอาแล้วไอเอาตัวนี้มาใช้ก็เลยไม่ได้เอาตัวนั้นออกมา
ครับ ครับ ครับ
อ๋ออ่ะนี่ครับขุมพลังของอาจารย์ก็ประมาณนี้ครับผม
โอเค
อืมแล้วก็มีสเต็ปหนึ่งร้อยแอมป์ครับ
ครับผม
ป่ะอาจารย์ผมสนใจตู้อาจารย์ฟังน้ำเสียงแล้วมันเพราะเพราะมาก
มันออกทุกความถี่เลย
ใช่ครับผมเลยรู้สึกว่าตู้ของอาจารย์ต้องมีอะไรพิเศษแน่นอนเลยว่าน้ำเสียงมันได้หมดเลยครับพี่น้องนะรายละเอียดเบสเสียงกลางเสียงแหลมเนี่ยมันออกแบบโอ้โหใส
อาจารย์อาจารย์เขียวครับเป็นคนจัดระบบ
นั่นผมว่าแล้ว <laughs> ถึงมืออาจารย์เขียวแล้วผมผมว่าแล้วทำไมเสียงมันถึงออกไปได้ smooth มากเลย
นั่นแหละ
อาจารย์ตู้เบสเป็นสูตรอะไรครับนี่
เอ่อไลเล่ของอาจารย์ปัญญาครับ
อ๋อเทอร์โบไลเร่ใช่ไหม
ครับ
เทอร์โบไลเร่ของอาจารย์ปัญญา
ครับ
อาจารย์ใช้ดอกของอะไรครับ
ไอ Audio Device พันสองร้อยครับ
Audio Device พันสองร้อย
ตัวนี้หยุดน่าจะหยุดผลิตมาแล้ว
หยุดผลิตมาแล้วเนาะ
ครับผม
อาจารย์ใช้มานานยังสูตรนี้
นานแล้วครับ หลายปีแล้ว
หลายปีแล้วเนาะ
ครับ
อาจารย์มีทั้งหมดกี่ใบ
แปดครับ
มีเท่านี้เนาะ
หาหาหาดอกไม่ได้ครับ ถ้าหาดอกได้ก็จะทำเพิ่ม
อ๋อคือปัญหาของมันคือไอ้ดอกตัวนี้มันไม่มี
ครับ
ก็เลยก็เลย
เขาทำมาล็อตเดียว
อ๋อทำมาแล้วเดียวหายเลย
นอกจากนอกจากมีร้านไหนที่มีขายสต็อกอยู่ครับ
อ๋อ
ครับ
แต่ถ้าหาดอกได้อาจารย์ก็จะทำเพิ่ม
ครับ
เจ๋วเลยพี่น้องอ่ะเสียงกลางครับอาจารย์
อันนี้ บี เอ็ม บี เอ็ม สิบสองครับ
บี เอ็ม สิบสองนิ้วครับผมเสียงแหลม
ครับ ดี ที เค ไอใช่ไหม
อาจารย์จำไม่ได้
นั่นแหละ
<laughs> ไม่เป็นไรครับอ่ะไม่เป็นไรอ่ะตู้เป็นของเจ้าไหนครับอาจารย์
เนี่ยของอาจารย์เขียวเลยครับ
อ๋อของอาจารย์เขียวเลยใช่ไหม
ครับ
อาจารย์เขียวโกดังนะพี่น้องนะเจ้าดังของสุรินทร์ครับผมอีกหนึ่งเจ้านะครับคนนี้จัดระบบระบบอ่าคุณภาพเสียงได้ดีมากนะครับสมพ่อผมว่าทำไมเสียงของอาจารย์เนี่ยผมมันมันออกใสมากเลยนะ
ครับ แกจูนให้ได้ทุกทุกความถี่ของตู้ออกมาได้ทั้งหมดเลยครับ
นะ
นั่นแหละ
ให้แกมาจูนให้ใช่ไหม
ครับ
แจ๋วครับนี่อีกหนึ่งอีกหนึ่งคุณภาพเลยครับ
ซื้อตู้แกมาแกแกก็จัดแล้วแกก็เซ็ตระบบให้
อืม
แต่ก่อนผมใช้สองคูณหนึ่งครับ เป็นเสียงกลางนี่เพิ่งเปิดได้สามงานสี่งานเนี่ย
อ่า อันนี้สามงานใช่ไหม
ครับ <laughs> ก็เพิ่งลงเนี่ยครับ
โอ้ โอ
แล้วเบียด้นี่ก็เพิ่งใส่แนวนอนแบบนี้แต่ก่อนใส่ตั้งคืนกัน
อ๋อ
ตอนนี้แกจูนมาก็เสียงมันออกมาเต็มหมดเลยครับ
อันนี้อันนี้พอลมชนกันไหมอาจารย์
ครับพอรวมชนกัน
เอาพอลมชนกันใช่ไหมอืมใช่ไหม
ทำชนกันครับ ครับ
พอได้อาจารย์เขียวมาจัดระบบให้มันเสียงมันเลยโอเคเนาะความถี่มันเลยได้ทุกความความถี่ของระบบเสียงเลย
ครับ ครับ นั่นแหละครับ
แจ๋วครับ อ๋อไม่ธรรมดา
ลองลองผิดลองถูกมาก็เยอะเหมือนกันครับ
<laughs> ธรรมดาเนาะอาจารย์เนาะ
กว่าจะกว่าจะได้เสียงแบบนี้
มันเป็นเรื่องธรรมดาของคนเล่นเครื่องเสียงนะครับกว่ากว่าจะเจอไอ้สิ่งที่ถูกใจเรานะ
<laughs> ครับผม นั่นแหละครับ
มันต้องลองผิดลองถูกก่อนแล้ว
ครับ
ไม่ธรรมดาครับผมนะเป็นเรื่องธรรมดาครับผมพี่น้องบางที บางทีอ่าคน มันหาจุดยืนมันต้องหาจุดยืนของตัวเองให้เจอเนาะอาจารย์เนาะ
ครับ
ว่าน้ำเสียงที่เราชอบจริงๆอ่ะมันกว่าจะเจอเนี่ยมันก็นานพอสมควรนะ
นานครับ
ประสบการณ์ประสบการณ์นี่สำคัญครับ
ทำมาแต่ก่อนเสียงโบสถ์หน้าตู้ไม่ออกออกข้างนี่ก็เยอะครับ
อืม
นั่นแหละ ก็เพิ่งมาได้เนี่ยแหละครับ
อืม
ก็จัดให้ใหม่หมดเลย
อืมก็เลยถูกใจเลยทีนี้
ถูกใจครับ เสียงมันออกมาเต็มที่มันคุ้มกับที่เราทำไปอ่ะ <laughs> นั่นแหละ
ครับผม อ่า
ครับผม
อ่ะ ใครสนใจให้อาจารย์เขียว อ่าเซตระบบให้ติดต่อแกได้ที่ Facebook อะไรนะอาจารย์เขียวผมลืมนี่ Facebook แก
อาจารย์เขียวใช่ไหมครับ
ครับผม
เอ่อ ผม จำไม่ได้ไหม
ผมก็จำ Facebook ของแกไม่ได้นะพี่น้องอ่ะเดี๋ยวค่อยสอบถามตามหากันทีหลังแล้วกันเนาะถ้าใครอยากให้อาจารย์เขียวโกดังนะครับ เซตระบบให้ก็ค่อยติดต่อกันอีกทีแล้วกันครับผมนะ
ครับก็ไปไป
อีก
Facebook เขียวโกดังซาวซิสเต็มเลยครับ
อ๋อ Facebook เขียวโกดัง Sound System ภาษาไทยใช่ไหมอาจารย์
ครับผม
พิมพ์ภาษาไทยเนาะ
ครับ
อ่าไปเลยครับ Facebook ของแกนะครับใครอยากให้อาจารย์เขียวเซตระบบให้เหมือนทีมงานต้นต้นซาวใช่ไหมอาจารย์
ครับผม
ต้นซาวบ้านบ้านระไซตำบลเฉนียงครับผมอำเภอเมืองสุรินทร์
ครับ ครับ
อ่ะอาจารย์ ฟังเสียงเลยได้ไหม
ครับผม
อ่าเตรียมเพลงไว้ยังเมื่อกี้
ก็ไม่รู้เขาเปิดไป
<coughs>
នាងបងមកហើយនៅអូន រមិលឃើញនគរវត្តស្ទើស្រក់ទឹកភ្នែកលប់ស្រកយួរណៃកាយលេកទឹកភ្នែកស្ទើស្រក់ដល់ដីអង្គួរទូចគួរធំប្រាសាទព្រំផងណៃកូនក្មេងទូចធំណែប្រស្រ័យតាយាយគឹមត្រួលអមានអើយ រមិលឃើញនគរវត្តសបាយចិត្តមែនទេ ទឹកហូរលើភ្នំគូលែនសបាយចិត្តមែនទេខ្លួនខ្ញុំ ជែកព្រៃកចៃចាថានៅលើខ្នងភ្នំបានលឺសំលេងណែសត្វយំ គិតក្រមុំពងពងជីរៃ ចំរីងខ្មែរស្រិនកូនសុំជូនពួកូនសុំអយូអយូខខ្ញុំសុំអយពួរសំដីទាវបត់ទាវណាយលូតាមហារស័យមកខ្ញុំមានបត់នៅបរមៃជួបទឹកដៃខ្មែរទៀតម្ដងអើយ គិតដល់ក្រមុំនៅខេត្តកម្ពុជា រប៊ីលឃើញនគរវឿនសំបាយចិត្តមែនទេ ទឹកហូរលើភ្នំគូលែន សំបាយចិត្តមែនទេខ្លួនខ្ញុំ ចេកព្រៃកចៃចាយនៅលើខ្នងភ្នំ បានលឺសំលេងនៅសត្វយំ គិតក្រមុំពុំពុំជីរៃ ចំរៀងខ្មែរស្រិនកូនសុំជូនពួកូនសុំអយូអយូខខ្ញុំសុំអយពួរសំដី ទាវបត់ទាវណានយទៀងតាមហារស័យ មកខ្ញុំមានបនបរមៃជួបទឹកដៃខ្មែរទៀតម្ដងណែ។
โอ้ น้ำเสียงสุดยอดมากเลยพี่น้องโอ้
ក្មេតករកាន់ត្រៃសលឈោទុដាក់កញ្ចប់ដល់វេលាករសក់ឪចាគោហៅបងប្អូនម៉ែឪយាយតានៅឯណាមកករសក់កូនឪចាគោហៅបងប្អូនមកករសក់កូនរើកជាដល់ហើយបែមុខទៅកើតកូនប្រុសលើដៃសំពីរំលឹកដល់គុណព្រាម៉ែឪគុណយាយគុណតាអ្នកដមានគុណបងប្អូនគុណគ្រូឧបច្ឆាចាស់ទុំម៉ែឪយាយតាកាត់សក់កេសាករសក់សំគុណប្រគុំករសក់កូនប្រុសប្រុសអើយកុំយំម៉ែឪចាស់ទុំលោកឪចានឹងករសក់ធ្វើចិត្តអោយល្អម៉ែនឹងឪស្រឡាញ់កូនម្លេះវើយបងប្អូនមកអូ
โอ้ โหถ้าใครมาอยู่หน้าตู้เหมือนผมนะพี่น้องผมการันตีเลยว่าโอ้เซตนี้เป็นเซตที่ฟังแบบฟังสบายหูมากเลยครับฟังแบบมันฟังแล้วมันเพราะครับนะ ในคลิปอาเสียงมันอาจจะไปไม่เต็มเหมือนที่ผมมาหน้าตู้แน่นอนนะ มันอาจจะมีปัญหาเรื่องอุปกรณ์ในการใช้อัดเสียงด้วยแหละพี่น้องนะ อันนี้ก็แต่คุณภาพนี่โอ้โหสุดยอดมากเลยนะครับเจ้านี้จัดระบบเสียงได้ดีมากนะครับโอ้โหสุดยอดเลยผมชื่นชมเลยครับ เนี่ย ต้องขอบคุณอาจารย์นะ พอดีผ่านมาได้มาเจอได้มาฟังพอดีอาจารย์สะดุดน้ำเสียงมาก
ครับผม <chuckles>
อ่ะฝากไว้ด้วยทีมงานต้นซาวเนาะอาจารย์เนาะ
ครับผม
บ้านระไซตำบลเฉนียงอำเภอเมืองสุรินทร์
ครับ
ติดต่ออาจารย์ได้ทางไหนบ้างครับอาจารย์
ทางเฟซบุ๊กครับ
อ่ะ เฟซบุ๊ก ชื่อ
จักรพันธ์หอมหวนครับ
ภาษาไทยไหมอาจารย์
ครับผม
จักรพันธ์หอมหวน
ครับ
ภาษาไทยเนาะ
ครับ
แล้วเบอร์โทรอะไรอาจารย์
ศูนย์แปดสามเจ็ดสามหกเจ็ดศูนย์ห้าศูนย์ ครับ
ครับผมอาจารย์นี่ผมถามหน่อยเซตนี้ออกงานราคาเท่าไหร่
ในคืนละ สี่พัน ครับ
คืนละสี่พัน
ครับ เหมาก็เป็นงาน แปดพัน ครับ
อ่า
ทั้งไฟทั้งไฟ
ก็
ทั้งเครื่องเสียง
อ่าทั้งไฟทั้งเครื่องเสียง
ครับ
อ่าเสร็จงานก็แปดพันเนาะ
ครับผม
แต่ถ้าเป็นคืนก็คืนละสี่พัน
ครับ
โอ้แจ๋วเลยครับพี่น้องกับคุณภาพเสียงขนาดนี้ผมว่า ราคานี้ไม่แรงครับผมนะ โอ้เป็นเจ้าที่น้ำเสียงนี่สุดยอดจริงๆครับอ่ะผมการันตีเลยครับเจ้านี้น้ำเสียงนี่เรื่องน้ำเสียงการทำ sound เนี่ยโอ้สุดยอดได้อาจารย์เขียวก็ดังมาจัดระบบเสียงให้ด้วยนะครับแจ๋วเลยครับพี่น้องฝากไว้ด้วยแล้วกันครับต้นซาวครับผม อ่ะอาจารย์นั้นผมขออนุญาตลาแล้วกันครับผมสวัสดีครับ
ครับผม
ทีมงานสวัสดีครับผมสวัสดีครับขอบคุณมากครับผม
ครับ